รีวิวรองเท้า 5 นิ้วคู่ที่ 2 หลังจากใส่มา 1 เดือน คู่นี้โคตรคุ้มซื้อ 1 ได้ถึง 3 ฟังก์ชัน ทั้งใส่ลำลอง training หรือว่าใส่ไปลุย outdoor เลิศจริง คู่แรกเนี่ยซื้อมาช่วงสงกรานต์ตอนนั้นคนแบบยังไม่ get เลยว่ามันคือรองเท้าอะไร แต่ตอนนี้แบรนด์เขา mass แล้วค่ะ ก็เลยต้องมีคู่ที่ 2 นี่คือ Vibram Five Fingers รุ่น V Alpha ค่ะ อ่ะ มาดูดีไซน์โดยรวมเป็นรูปเท้า 5 นิ้ว น้ำหนักเบาเบามากๆ เป็นวัสดุแบบยืดๆ อย่างเงี้ยทุกคน ปิดทึบปกป้องทั้งเท้าเลย ปรับระดับได้ด้วยเชือก ซึ่งชอบมากเลยหรือปะตรงนี้ของน้องอะ นี่เป็นตีนตุ๊กแกที่จะไม่ทำให้แบบตรงนี้มันกระดุกกระดิกหลุดหนีไปไหน ปึ้ง นี่ก็แหมะไว้ นี่แล้วน้องก็จะมีโลโก้ Vibram ตรงนี้ แล้วก็ข้างๆ และใต้พื้น คือน้องอ่ะมีชื่อเรียกว่ารองเท้า barefoot นะคะ เป็นรองเท้าเปล่า เพราะว่าพื้นชีบางมากดูดิ ไม่เกิน 6มิลลิเมตรนะคะ feel เหมือนแบบเราเดินเท้าเปล่าเลย เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดู ใส่นิ้วเท้าลงไปในรูที่ถูกต้องเฮ้ยแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้น คือมันเหมือนเท้าเปล่าจริงๆอะ feel ที่เราจะได้คือมันเหมือนเท้าเราแนบติดกับพื้นเลยนะคะ สบายมันจะเบามันจะคล่องตัวขอโทษนะคะ นิ้วเท้าอะเคลื่อนที่แบบอิสระ คือเราจะหาความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้จากรองเท้าแบบอื่นเข้าใจปะแล้วที่โคตรจะรักยึดเกาะพื้นดีมาก อ๋อลืมให้ดูเนี่ยพื้นรองเท้าของเขานะ เป็นลวดเป็นลาย มันเป็นการเพิ่มพื้นที่สัมผัสตามหลักฟิสิกส์แล้วมันก็จะทำให้แบบเพิ่มแรงเสียดทานไม่ลื่นไม่ล้มเวลาแกเคลื่อนที่ที่แบบต้องการการยึดเกาะอะไรเงี้ยคือมันจะเลิศมากใส่ไปทริปไปแบบอะไรที่ต้องปีนป่ายอะไรเงี้ยคือเลิศเลย คือตอนนี้ใน TikTok สายแฟชั่นหลายๆคนเอามา match look เยอะมากแล้ว แล้วที่บอกว่าซื้อ 1 คู่ได้ถึง 3 ฟังก์ชันไม่เกินจริง ฟังก์ชันแรกเนี่ยเราสามารถเอามา match กับลุคลำลองเก๋ๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู 3 ลุคอ่ะลุคแรกเสิร์ฟ all black ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายจัมสูทนะคะ แล้วก็แบบ accessory 1ชิ้นเล็กๆ แล้วก็กระเป๋าเป็น feel แบบเป็นนาง hip hip สาวลึกลับท่านหนึ่ง คือต่อให้เป็น all black อะแต่เรามี detail ที่รองเท้าของเราเนี่ย มันเก๋เพิ่มอะลุคมันก็มีความแบบน่าสนใจอยู่จะคล่องตัวแล้วก็สบายเท้ามาก ก็คือเป็นคนเก๋ท่านหนึ่งจริงอะลุคที่ 2 นะคะ ก็คือพี่บอยท่านหนึ่ง มีความวินเทจ old money เฮ้ยรองเท้าเราดูเหมือนจะแบบเป็น feel sport feel outdoor มา match กับลุคที่มันดูมีความชิคชิคติดวินเทจก็ได้อยู่นะคุณแม่กางเกงสแล็กดำเอวสูงสักหนึ่งตัวกับเสื้อแบบฮาวงฮาวายอะไรก็แล้วแต่น้องรองเท้ารุ่น V Alpha นี้กระเป๋าแบบว่าวินเทจวินเทจสักหนึ่งอัน accessory เล็กๆหรือเข้าออฟฟิศพอเสร็จงานก็เปลี่ยนแค่ชุดไปเล่นพิลาทิสต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารองเท้าคู่นี้นะคะเอาไปเล่นพิลาทิสต่อได้เลย หรือลุคที่ 3 เป็นไอ hot nerd นักเรียนโรงเรียนศิลปะก็ได้นะขาวดำเทาอะไรก็ว่าไปใส่ถุงเท้าได้ด้วยนะคะ จริงๆแบรนด์เขามีถุงเท้าขายด้วยนะ เป็นถุงเท้าแบบ 5 นิ้วอะเอามา match look ได้สนุกเพิ่มนี่เสื้อกล้าม oversize สักหนึ่งตัวกางเกงแบบ oversize ใส่หมวกใส่หมวก ไปเดินหอศิลป์ไปเดินแบบทรงวาดทั้งสามลุคอะคือเป็นแบบยูนิเซ็กหมดเลย ทุกเพศทุกคนใส่ได้นะคะ ข้อที่ 2 คือใส่มา training ได้นะคะ แกจะคล่องตัวมากเว้ย โดยเฉพาะวันที่ต้องเล่นขาชียึดเกาะพื้นดีมาก แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเท้าเรา touch กับพื้นได้เต็มที่เลย ไม่ยุบยาบมันทำให้เรามั่นใจเวลาเคลื่อนไหวสุดๆล่าสุดนี้เพื่อนที่ยิมเห็นและชีถึงขนาดมาทักอะเพราะชีชอบก็เลยเปิดวาร์ปไปหนึ่งเซตข้อ 3 คือเจ๊สามารถใส่ลุย outdoor adventure ได้สบายๆเลย ไม่ว่าจะพื้นผิวไหนจะหญ้าจะดินจะหินจะทรายหรือจะปีนป่ายจะลงน้ำคือชีทำได้หมดค่ะโดยเฉพาะสายออกทริปนะคะ มีคู่เดียวคือจบจริงแก ไปลองกันนะแก Vibram Five Fingers นะคะ รุ่น V Alpha คือเก๋ด้วยสวยด้วยใช้งานได้หลากหลายด้วย ไปลองกันนะแกเลิศจริง